ฉันเคยเกือบหมดตัวเพราะคำว่าเกินตัว เคยมีช่วงหนึ่งที่ฉันเนี่ยใช้เงินเกินตัวแบบสุดๆ มันเป็น feel ประมาณว่าฉันหาเงินเองได้ ฉันก็อยากจะใช้เงิน ฉันก็อยากจะใช้ทำนู่นทำนี่แบบสนองตัณหาตัวเองนึกออกปะช้อปปิ้งฉ่ำเครื่องสำอางฉ่ำเที่ยวแบบฉ่ำถ้าเงินไม่หมดไม่เลิกเที่ยว จนมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนที่ตัวเองสะดุดค่ะ เพราะเส้นเสียงอักเสบจนทำงานไม่ได้ เป็นช่วงที่คิดได้เลยว่าเออ ถ้ารู้งี้เนี่ยเราควรจะวางแผนการเงินให้ดีเนาะ รู้งี้เราไม่น่าช้อปปิ้งขนาดนั้นเลย รู้งี้เราไม่น่าจะเที่ยวขนาดนั้น ในหัวมันมีแต่คำว่ารู้งี้ในวันที่สายไปแล้วแค่ว่าเป็นช่วงที่ช็อตเลยนะ เพราะว่าพอเราป่วยเราก็ต้องใช้เงินรักษาในขณะที่เราไม่ได้มีรายรับอะไรเลย แกเชื่อไหมว่าเงินในบัญชีฉันมีอยู่หลักพัน ในขณะที่รายจ่ายคือแบบฉ่ำมาก ในวันที่เราอยู่จุดสูงสุดของชีวิตอะอย่าลืมว่ามันมีวันที่เราจะตกได้เหมือนกัน วันนี้เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ที่เจอมากับตัว คือง่ายๆเลยนะแก ถ้าเราวางแผนการเงินของเราให้ดีอะชีวิตเราก็จะดีและง่ายขึ้นไปด้วย เพราะเราไม่รู้เลยว่าอนาคตของเราเนี่ยจะเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นกับเราอีก ดังนั้นการมีเงินสำรองเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเนี่ยคือสำคัญมากเลยนะคะทุกคน